กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองทันที หลังมีข่าวลือแรงสะเทือนวงการว่า พระเอกมีโลกสองใบเลยไม่ยอมขอแฟนนางเอกแต่งงานทั้งที่คบกันมาหลายปี จนทำให้หลายคู่ถูกโยงเข้าประเด็นดราม่านี้ รวมถึงคู่ของอาเล็กธีรเดชกับโบเมลดาที่ล่าสุดสาวโบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ตอบตรงๆแบบไม่มีกัก โบเผยแบบขำๆแต่แอบแซบว่า แฟนเราหล่อจริง แต่ถ้ามีโลกสองใบขึ้นมาจริงๆ ก็คงไม่ใช่เรื่องปกติคนเจ้าชู้มันเป็นเรื่องของระบบประสาท เกี่ยวกับความคิดที่เศร้าหมองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดขึ้นจริง เดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอน เตรียมพี่วินมอเตอร์ไซค์ไว้เลยกระทืบแน่ ห้าร้อยห้าสิบห้า เธอยังย้ำชัดเจนว่าถ้าโดนนอกใจก็คงไม่ทนแน่นอน ถ้าเผื่อใจไปรักคนอื่นแล้วก็ไปเถอะ ในเมื่อคนเก่าไม่ใช่ที่หนึ่งในใจแล้ว ก็ปล่อยให้เราไปหาคนที่รักเราจริงๆ ดีกว่าเราไม่รั้งหรอก เดี๋ยวก็มีคนที่รักเราร้อยเปอร์เซ็นต์เอง โบยังพูดอย่างมั่นใจถึงตัวเองว่า เราเป็นนางเอกช่องสามสวยขนาดนี้ ผมยาวสะโพกก็เซ็กซี่ขนาดนี้ ยังจะไปรักคนอื่นอีกเหรอโอ้มายก็อด ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นหนูเป็นคนตรงไปตรงมาแน่นอน เผลอๆมีแอบกัดด้วยซ้ำถามเลยว่าไปไหนมาคุยกับใครสวย เหมือนกันไหมเนื้อคู่เปล่าไปคบกันดูเลยน่าจะรุ่งนะ นอกจากนี้โบยังเล่าแบบขำๆว่าไม่ต้องถึงมือตัวเองสืบผู้จัดการก็เก่งเรื่องนี้สุดๆเจอหลักฐานก่อนแน่นอน พร้อมเสริมด้วยพลังเซนส์ส่วนตัวที่แรงไม่แพ้ใคร ส่งท้ายด้วยข้อความเด็ดถึงอาเล็กว่า ถ้าพี่จะไปพี่ก็ไปเลยอย่าทิ้งให้หนูต้องทนเจ็บช้ำน้ำใจแบบนี้คนเขารอต่อแถว ไม่มีหรอกหนูล้อเล่นห้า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 